สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Living Idea by AQ Estate ครับ วันนี้อยู่กับผมไกด์ครับ
ค่ะ อยู่กับกระต่ายค่ะ แล้ววันนี้ค่ะไกด์เราก็ยังอยู่ที่โครงการ AQ Arbor สวนหลวงร.9 พัฒนาการเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ ใช่แล้วครับผมซึ่งวันนี้นะฮะจะมาบอกคุณผู้ชมถึง 6 วิธีการจัดการให้บ้านน่าอยู่ขึ้น 100 เท่า
โอ้โห100 เท่าเพียงแค่ 6 วิธี
ใช่ครับผมนะ 6 วิธีนี้สามารถเอาไปใช้ได้แบบง่ายๆ ทุกบ้านทุกครัวเรือนเลย
ดีเลยถ้างั้นอย่ารอช้าเริ่มกันที่วิธีแรกเลยค่ะไกด์
วิธีแรกนะฮะคุณเคยประสบปัญหาไหมครับกับ
<laughs> คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้บ้างไหม เมื่อรู้สึกว่าเดินเข้ามาในบ้านแล้ว <laughs>
ใช่ไหมฮะ จอร์จและซาร่า <laughs> คือคุณเคยประสบปัญหานี้ไหม
อะไร
บ้านร้อน
เป็น
บ้านร้อนเป็นใช่ไหม
ก็ไม่ได้เปิดแอร์ไงร้อน
ไม่ใช่ครับผมคือ
ทำไม
บ้านร้อนเนี่ยหนึ่งเลยอาจจะแบบอากาศถ่ายเทไม่ดี
อ๋อ
สองนะครับผมก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสีที่เราใช้
สีโทนร้อน
คือมันเป็นสีที่ดูดความร้อน
อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ สีดูดความร้อน
หรือไม่ใช่สีที่สะท้อนความร้อนได้อะไม่ใช่สีที่เป็นฉนวนกันความร้อนอะ
แล้วถ้าสีทนได้อะ
ถ้าสีทนได้อันนี้จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะเราไม่ควรไปโฆษณาให้เขาเท่าไหร่นะครับ
คือเดี๋ยวนี้คือไกด์เราจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เขามีสีที่ทาเพื่อที่จะป้องกันความร้อนแล้วก็สะท้อนความร้อนออกไปทำให้บ้านมันเย็นขึ้นอย่างเงี้ยหรอ
ถูกต้องมันคือสีบ้านเย็นที่ทาแล้วเนี่ยจะทำให้บ้านรู้สึกเย็นหรือว่าอีกหนึ่งปัญหาที่หลายๆคนเจอเลยนั่นก็คือแท้งน้ำ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เพราะแท้งน้ำเนี่ยจะตั้งอยู่นอกบ้านถูกไหมฮะ
เป็น
เออน้ำร้อนไหม
แดดโอ้โหยยังกับแบบนี่น้ำเดือดนี่ต้มมาม่าได้เลย
ใช่คือถ้าสมมติว่าคุณเจอปัญหาแบบนี้เนี่ย
เออ
ลองเอาสีกันความร้อนไปทาดูสิครับที่แท้งอ่ะ
สีเอากันความร้อนทาที่แท้ง
ใช่คือเป็นสีที่สามารถสะท้อน
แต่ต้องทาหลายชั้นนิดนึงเนาะ
คือทาให้มันหนาๆ
หนาๆนิดนึง
ทาให้มันหนาๆแบบว่าให้มันคุมได้ทั้งแท้ง
ค่ะ
จะได้รู้เลยฮะว่ามันช่วยได้จริง
ไปลอง
ๆกลับไปลองนะซื้อมาเลยสีสะท้อนความร้อนเอาไปทาที่แท้งน้ำ
อ่ะ สีสะท้อนความร้อน อ่ะ
แล้วมันจะช่วยสะท้อนให้น้ำของคุณเนี่ยไม่ร้อนแบบนั้นอีกแล้ว
ถ้ามันไม่ร้อนได้เดี๋ยวไปทารถด้วย
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
รถก็ โคตรร้อนเลย
คือรถมันเป็นเหล็กไง
อ๋อ ไม่ได้เหรอ
เออคือรถมันเป็นเหล็กเนี่ยเหล็กมันก็แบบมันก็ร้อนประมาณนึงอยู่แล้วล่ะ
มันไม่ทาได้ทุกอย่างเหรอกันความร้อนได้ทุกอย่างเหรอ
มันก็ได้แต่ว่ารถมันจะดูสีทุเรศมากเลย
<laughs>
<laughs> เอาไปทาแบบนั้นนะฮะ
เอาทาแท้งน้ำอ่ะลองดูลองดู
ลองไปดูแล้วกันนะครับผมอย่างที่สอง
อืม ค่ะ
คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ครับการทำกับข้าวแล้วบ้านมันผนังมันครับมันเต็มไปหมดทั้งบ้าน
โอ้โห โห ฉันประสบปัญหามากเลยจอรู้ไหมเวลาฉันทำกับข้าวเนี่ยคราบมันมันติดแล้วฉันทำความสะอาดยากมากๆเลย
เออ
แล้วคุณจะทำยังไงดีล่ะจอร์จ
ถ้าสมมุติว่าซาร่าอยากจะทำกับข้าวแล้วต้องการกระจับคราบมัน
ค่ะ เออ
เราขอแนะนำ อ๋อ
<laughs> นี่ไม่ใช่
ไม่มี ไม่มีคือวิธีการกำจัดคราบมันแบบนี้นะฮะง่ายมากเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ ยังไง
น้ำยาขจัดคราบมันเนี่ยมีหลายยี่ห้ออยู่แล้วคุณจะใช้ยี่ห้อไหนแล้วแต่
ใช่ แล้วแต่คุณเลย
ได้หมดเลยแต่
ค่ะแต่ถ้าเกิดคุณใช้ยี่ห้อนี้โทรมาณตอนนี้
คุณจะได้รับสิทธิพิเศษไปใน 15 นาที
<laughs> ไม่ใช่
คืออย่างนี้
เออ
สามารถปกติเนี่ยก็จะใช้ฟองน้ำหรือผ้าเช็ดใช่ไหมฮะแต่คราบมันก็จะอยู่บนฟองน้ำไง
อ่ะ ค่ะ อ่ะใช่คือก็คือ
แล้วก็อยู่บนผ้า
มันหายจากไอ้ตรงนั้นแหละ
มันหายจากตรงนั้นแหละแต่มันอยู่ในนี้แล้วมันก็ไปอยู่ที่อื่นไงคือเราเช็ดแล้วเราเช็ดต่อใช่ป่ะเราไม่ได้
แต่เรามาอยู่ในฟองน้ำแทนเออ มันติดฟองน้ำแล้วไง
มันก็ติดแล้วอ่ะเราไม่งั้นเราต้องเช็ดซักเช็ดซักเช็ดซักไปเรื่อยๆมันก็ได้ฮะผมถ้าขยันแล้วก็ถ้าไม่กลัวเปลืองน้ำแล้วก็ไม่กลัวเปลืองน้ำยา
อ๋อ มันก็ได้ถ้าขยัน <laughs> เออ เออ
ก็เอาเลยฮะยินดีทำได้เต็มที่เลยแต่มีอีกหนึ่งวิธีครับง่ายๆเลยฮะเพียงแค่คุณใช้น้ำยาของคุณเนี่ยนะฮะฉีดไปที่คราบมันครับผมและเอาทิชชู่โปะไปเลยฮะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทิชชู่โปะเสร็จปั๊บเนี่ยทิชชู่คุณสมบัติของมันจะสามารถดูดซับได้ทั้งน้ำยาและก็คราบมันด้วย
ดูดซับอืม อ
พอืคุณโปะทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง
ม ค่ะ
ลอกออกแล้วเอาไปทิ้งได้เลยฮะ
โอ้โห
คราบมันมันก็จะติดไปกับทิชชู่เลย
มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอจอร์จ
ใช่แล้วมันง่ายอย่างนี้แหละซาร่า
วิธีนี้มันดีมากๆเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองทำดูนะคะง่ายๆเพียงแค่โปะโปะเช็ดแค่นิดนึงโอ้ยออก
ใช่ฉีดโปะดึงออก
ฉีดโปะดึงโอ้
ฉีดโปะดึงออก
โอ้ยง่ายง่ายง่ายเออ
แค่นี้เองครับคุณผู้ชมบ้านของคุณก็จะน่าอยู่ขึ้นอีก100 เท่าเลยครับผมและวิธีที่3นะครับหลังจากที่เราขจัดคราบมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครัวเราเริ่มสะอาดแล้ว
ใช่แต่มันก็ยังไม่สะอาดหมดไกด์มันจะต้องมีแขกรับเชิญมา
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญเข้ามาในบ้านในครัวของเรา
แขกรับเชิญที่ไม่ค่อยน่ารับเชิญเท่าไหร่ใช่ไหม
ที่ไม่ค่อยน่ารับเชิญแล้วเขาก็จะมีเรดาร์อย่างนี้ของเขา
อ๋อ
มีความเป็นอย่างนี้มีความเป็นงนมนนี่กับพีเตอร์
His name is Peter
Yeah he knows it's Peter
อ๋อ โอเค
ถ้าเกิดว่าปีเตอร์มันอยู่ในบ้านของเราอะถ้าเราไม่อยากให้เขาอยู่ทำยังไงดีอะ
ถ้าเราไม่อยากให้เขาอยู่หลายๆคน
ตีได้ไหม ไม่ได้ผิดศีลข้อหนึ่งปาณาติปาตาฆ่าสัตว์ไม่ดี
คือจริงๆวิธีที่เราจะแนะนำก็ข้าม
<laughs> แต่เราไม่ได้เจตนาปึ้งอย่างเงี้ย
<laughs> คือ เราไม่ได้ทำโดยตรงแต่ว่าเขาจะแนะนำเป็นยาหยอด
อ๋อ อ๋อ อืม
คือปกติเนี่ยอาจจะแบบว่าฉีดพ่นหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะสักพักเนี่ยมันก็อาจจะกลับมาอีกแล้วเราก็ต้องมาฉีดพ่นซ้ำอีกซ้ำอีกอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นยาฆ่าไงมันเป็นยาฆ่าโดยตรงแต่ถ้าสมมุติว่าเราหยอดอ่ะ
อืม อ๋อปกติเราฉีด อ่า อ่า
ก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันมีหลายยี่ห้อแล้วมีคนที่แบบลองใช้มาแล้วมันได้ผลจริงๆคือหยอดปั๊บมันหายไปเลยอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อคือมันกินที่ไปตายที่อื่น
ไม่รู้ว่ามันมากินหรือว่าหยอดไปแล้ว
<laughs> หรือมันนางมึนเดินก็ไปตายข้างนอกบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
มันมึน แล้วก็ไม่กลับมาหรือมันเป็นกลิ่นที่แมงสาบไม่ชอบเลยไม่มาหรือ
เป็นการหยอดใช่ไหมไม่ใช่ฉีดใช่ไหมอ๋อ
เป็นการหยอดไม่ใช่ฉีดเป็นยาหยอดอ่ะ
อ๋ออ๋อ
คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เพราะอะไรแต่มัน Amazing มากเลยฮะคุณผู้ชมแค่หยอด
เฮ้ยแต่มันดีนะมันดีมันไม่เป็นอันตรายต่อเด็กและสัตว์เลี้ยง
ครับผมก็มัน
มันคือหยอดถ้าเกิดฉีดหรือผงโรยอย่างเงี้ยผงโรยมันจะมีบางทีแบบน้องหมาไม่รู้อะอะไรอ่ะ
กลิ่นมันก็มีไง เรียบร้อยน้ำลายฟูมปากนอน
แผลบแผลบ <laughs> เออ
ชักๆเลย
เออเออก็ดีก็ดีเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ฆ่าพีทรดีนะคะ
วิธีที่4นะครับผมวิธีนี้เนี่ยเหมาะกับทุกบ้านเลยเพราะว่าหลายๆบ้านผมเชื่อว่าหลายๆบ้านคงเปลี่ยนแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าสำหรับบางบ้านที่ยังไม่ได้เปลี่ยนมาใช้เป็นหลอด LED
อื
ก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยเป็น
ม
LED เนี่ยนะฮะมันจะทำให้บ้านคุณเนี่ยเย็นและประหยัดไฟด้วย
ค่ะ อุ้ยแต่ว่าดีนะพวกหลอด LED ก็คือมันประหยัดพลังงานด้วยแล้วก็มันเขาเรียกอะไรดู
ใช่ครับผม มันไม่สร้างความร้อนไง
ใช่ไม่สร้างความร้อนแต่บางคนก็ยังอยากได้แบบแนววินเทจ
แนววินเทจหลอดไส้อย่างเงี้ยเหรอ
วินใช้เป็นหลอดไส้ที่โอ้ยสวยงามแต่แบบเปลืองไฟมาก
ลองจับไหมล่ะ
ร้อน
น่าจะปิ้งเบคอนได้นะฮะ มาเปิดหลอดไส้
<laughs> มันก็ไม่ดีบางทีเราก็ดูความวินเทจแบบว่าพอประมาณเดี๋ยวนี้ก็มีแบบวินเทจ LED ก็มีเออแล้วแต่
ใช่ครับผมบางคนบอกว่าเฮ้ยแต่แสงมันแข็ง
อืม
แสงมันแข็งมันสู้
อยากจะได้ soft ๆอีกเอาสีชมพูใส่ไปสิได้
อันเก่าไม่ได้อยากได้ซอฟ
soft
ๆเอากระดาษมาห่อไหมล่ะ
<laughs> เออ
<laughs> คือต้องบอกว่าทุกวันนี้ LED มีการพัฒนาไปทำให้แสงเนี่ยมันนุ่มลงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าแล้วแต่ความชอบก็แล้วกันแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำแล้วก็ไม่เกิดความร้อนด้วยเนี่ย LED เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยฮะสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผม
อืม อืม
และข้อที่5นะครับผมวิธีที่5นี้ก็คือการประหยัดค่าประกันภัยบ้าน
ค่ะ ประหยัดค่าประกันภัยบ้านเราก็ต้องติดนี่สิสัญญาณการขโมย
คือถ้าเกิดว่าหมู่บ้านมีแถมมาให้อยู่แล้วเนี่ยเป็นการดีสำหรับเรามากเลยเพราะว่าเราไม่ต้องติดเพิ่มเรายังได้ลดค่าเบี้ยประกันด้วย
เอาละ ถ้างั้นเราจ้างนายาม มาปั่นทุก1 ชั่วโมงได้ไหม
อันนั้นไม่ใช่สัญญาณการขโมยฮะอันนั้นเป็นคนตรวจตาความปลอดภัย
<laughs> อ๋อ
<laughs> ไม่เกี่ยวกันนะฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็คือพวกสัญญาณขโมยกุญแจนิรภัยที่เดี๋ยวนี้บางทีบางบ้านเขาก็จะมีเป็นเหมือนรหัส
เหมือนคีย์การ์ดไง
ใช่ไหมที่มันคลิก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 กดรหัสเออคีย์การ์ด
เหมือนเป็นเป็นกุญแจที่เหมือนแบบต้องใช้คีย์การ์ดต้องใช้สแกนนิ้วมือมีรหัสมีคือเดี๋ยวนี้มันมีเยอะมาก
ต้องมีรหัสเท่านั้นเออ โอ้ใช่ใช่
เคยเห็นมีอยู่แบบนึงอ่ะที่ใช้เป็นเหมือนเป็นแหวนอันเล็กๆหรืออะไรไปจี้อ่ะเป็นกุญแจอันเล็กๆที่เป็นแบบมีแม่เหล็กอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันบันทึกข้อมูลได้แล้วเอาไปจิ้มจึ๊กเงี้ยแล้วมันก็เปิด
จริงเหรอ หู เดี๋ยวนี้เราไฮเทคขนาดนี้เลยเหรอ
เราไฮเทคถึงขนาดนั้นแล้วนะเค้
โอ
ยไปเดินงาน architect
ค่ะ architect
แล้ว มันก็จะมีแบบแนวพวกนี้เยอะมากเลยไปเดินดูแล้วแบบเว้ยเทคโนโลยีบ้านเรานี่มันไปไกลมากแล้วนะ
อืม อุ้ยดีดีอ่ะพวกนี้ก็คือทำให้เราลดในเรื่องของค่าที่เราเสียต้องประกันภัยใช่ไหมประกันอัคคีภัยบ้าน
ใช่ครับผมก็คือลดเบี้ยประกันได้
ลดเบี้ยประกันได้
ใครที่ต้องการที่จะทำประกันภัยบ้านเงี้ยครับผมก็สามารถที่จะเอาตรงเนี้ยไปลดหย่อนเบี้ยได้
อืม อื
ก็เป็นข้อมูลดีๆนะฮะสำหรับบ้านของคุณผู้ชมครับผมและข้อสุดท้ายแล้วฮะคุณผู้ชมข้อที่6นะฮะซึ่งวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่หลายคนมองข้าม
ม ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าฉันอยากติดรูปตรงไหนฉันเจาะเลยละกัน
หุ้ยแต่เจาะเลยมันก็ดีมันก็ได้ความแข็งแรงก็คือยึดติดได้เลยแต่บางทีถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนมุมล่ะเปลี่ยนว่าอยากจะได้รูปนี้ไปอยู่ตรงนั้นมันก็ต้องเจาะใหม่พอเจาะใหม่บ้านเราก็มีรูอ่ะไม่สวย
ใช่ฮะ อืม ใช่ครับผมหรือในกรณีที่เราติดรูปแฟนแล้วเราเปลี่ยนแฟนใหม่อย่างเงี้ย
อ่า เราก็ต้องเจาะใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
เราก็ต้องเปลี่ยน
แล้วก็ต้องเปลี่ยนรูปใหม่แล้วก็เอารูปเก่ามาไว้ตรงนั้นอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรแบบนี้มันก็ดูไม่ดีไง
อืมก็ดูไม่ดี
เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้
ทำยังไงดีให้หลักฐานมันไม่เห็นน่ะ
หลักฐานไม่เห็นนะฮะ
<laughs> ทำลายหลักฐานยังไงดี
ก็คือทำลายหลักฐาน <laughs> เราเลือกใช้เป็นตัวที่เป็นตะขอ
อ่ะ
เกี่ยวที่ข้างหลังเนี่ยมันเป็นกาวสองหน้าแบบดีหน่อย
อืม
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยมันมีขายแบบที่รับน้ำหนักได้ประมาณ 3-5 กิโลแล้วอะไรเงี้ยคือ้มันก็เทคโนโลยีทุกวันนี้มันก็ดีขึ้นหรือแทนที่คุณจะแขวนแค่
โอ
อันเดียวใช่ไหม
อ่ะฮะ
คุณก็กระจายน้ำหนัก
ค่ะ
แขวนหลายๆอันก็ได้
ค่ะ
สักแบบ2อัน3 อัน3ขออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันแบบอยู่ได้นานๆ
อ่า อ้าว ให้มันยึดได้แล้วอย่างนี้สมมติว่าเราเบื่อถ้าเราจะแกะออกเงี้ยแล้วมันจะมี
คาบกาวใช่ไหม
คราบ ใช่ใช่มันจะติดทำให้ผนังเราด่างไหมอ่ะ
แน่นอนนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมใช้กาวสองหน้ายี่ห้อถูก
ค่ะ
ติดแน่นอนครับผม
ยี่ห้อถูกนี่คือราคาถูก
ราคาถูกยี่ห้อที่มันแบบ
<laughs> ยี่ห้อด
ไม่ค่อย
ี
ยี่ห้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะที่มันราคาถูกๆอ่ะมันก็จะทิ้งคราบกาวไว้เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณจะเลือกใช้เลือกยี่ห้อที่ดีราคาสูงนิดนึงไม่เป็นไรเพื่อบ้านของคุณไม่เกิดริ้วรอย
เออ อ่า อ๋อ ค่ะ ค่ะและตอนนี้สปอนเซอร์สามารถเข้ามาได้เลยนะคะณตอนนี้
<laughs> พูดขนาดนี้มีอยู่ยี่ห้อเดียวเหรอฮะ โอเคครับผมและนี่นะฮะก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราแนะนำกันก็เป็นวิธีการที่สามารถเอาไปใช้ปรับบ้านคุณผู้ชมเนี่ยให้น่าอยู่ขึ้นได้
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้ได้6วิธีเลยอันนี้ก็ดีถ้าเกิดว่าบางวิธีเราคิดว่าเออเราปรับใช้อันนี้ใช้ไม่ได้เราก็ลองดูแล้วกันว่าสามารถใช้วิธีไหนได้นะคะ
ครับ ครับผมนะฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาของเราแล้วครับผมเราสองคนก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามรายการดีๆแบบนี้นะฮะเราก็จะมีข้อมูลแล้วก็ประโยชน์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับและวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำของเราด้วยครับ
อืม ค่ะ ค่ะขอบคุณ AQ Arbor นะคะสวนหลวงร.9พัฒนาการค่ะ
ครับผมและติดตามรายการ Living Idea by AQ Estate ได้นะครับทาง YouTube aqestate.tv เลยครับผมวันนี้ผมไกด์และ
กระต่ายค่ะ
ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ